คือเห็นหญ้าสีติ่งๆครับพี่น้องมีแม่นๆแล้วบ่นี่ โอ้เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เออ หนูไหม ว่าเห็นปลาตองมันบ่อนใหญ่ไหมครับพี่น้องอยู่เซิงนี่ล่ะว่าแม่นๆแล้วได้นี่ครับ เบาๆเบาๆเบาๆ อู้ โอ้ โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับผมพ่อน้อยซอยเดิม ออกมายามเบ็ดครับ เสือไว้ลำพะยังนะครับเบ็ด10 กว่าหลังครับ เหยื่อปลาเข็งครับพี่น้อง แล้วก็เสือโมงหนูไว้นำครับ 4-5 หลังแถวนี้แหละครับ ถ้าไปรุ่นนำกันได้อครับพี่น้อง เห็นหนูลงมาหากัดเขาหน่อย งงมาห้างไว้กันนะสนอพอได้ลุ้นยามมื้อเช้าครับพี่น้อง กำลังจะแจ้ง บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง ลมพัดเย็นช่วยช่วยมาเนี่ยว่า อากาศดีครับพี่น้อง ตามทงไฮ่ทงนา หลังแรกเสือไว้แถวนี้แหละครับ เห็นเป็นปองสวออยู่ หอยมันมาหากัดเขา โอ้มีศูนย์ครับพี่น้อง ทักแกแดยัน เสือไว้ 4-5 หลังครับอยู่ทางพุทธล่ะครับอีก4 หลังถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับ หลังนี้ก็มีศูนย์ครับพี่น้อง อยู่คือเก่า ปองสวอมาเนี่ยครับมันละลง หากัดเข้าแถวนี้แหละครับ โอ้มันก็มีเลยครับพี่น้องเริ่มมองๆเนี่ยนะ หลังนี้ มีศูนย์คือเก่าครับพี่น้อง ถ้ารุ่นนี้หลังหน้าครับ เลี้ยวไปคือเห็นหญ้าสีติ่งๆครับพี่น้องมีแม่นๆแล้วบ่นี่ โอ้เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว โอ้ สิเหลือละ ปาดตัวใหญ่เด้พี่น้องนี่ เดี๋ยว เลี้ยวหาหางมันก็ได้พี่น้อง <laughs> หาหมองจับก่อน โอ้โหอุ้ย ว่าละจับหางจับไม่ทัน จับได้แล้วพี่น้องบ้าน หนูไหม ตัวใหญ่บ่พี่น้องพุ่น โอ้คือวางกล้องก่อนได้อพี่น้องยันโมงหาดครับ ขอวางไว้นี่ก่อน ว่ามีที่สื่อขามาครับ ดึงขึ้นมาได้แล้วเด้ครับพี่น้องบานคุณ โอ้ยตัวหนูไหม ถึงใหญ่ถึงยาวโอ้ย อาดลาดพี่น้องเลย มีท่านได้ตายด้วยครับทำท่าสลบไปซิครับเนี่ย แก้วนี้พุดปัดเราได้นี่ครับ เดี๋ยวพอน้อยหาแนวเสือกันเด้อครับ หนูพุกตัวบักงามเลย วันนี้ก็ละลงไปยามเบ็ดต่อครับ เดี๋ยวไปแย่ง เบ็ดอยู่ลำพะยังครับพี่น้องเบิ่งจักหน่อยก่อนเด้อครับ เสือไว้แถวๆนี้ละ หลังนี้มีถือครับพี่น้องปลาเข็งยังเต้นลอยๆซื้อเนี่ยปลาเข็งครับ ซื้อไว้10 กว่าหลังครับพี่น้อง โอ้น้ำอวยลงแล้วเมื่อวานน้ำหึนครับ แต่ก็หึนมีหลายดอกครับฝนตกมีแห้ง สงสัยฝนแห้งทางเขาวงน้ำก็เลยตึงขึ้นจักหน่อย โอ้ใครแน่แต่ว่าได้หนูตัวนึงแล้วครับพี่น้องนะ ขนแดงปึกซืบอยู่ครับหนูใหญ่ หมาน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  เดี๋ยวปลดเอาหนูก่อนเด้อพี่น้องเลย โอ้ยลืมเอาถุงมาเสื้อครับพี่น้อง ขาโมงไว้นี่แหละครับ ตายแล้วล่ะครับ โอ้โหหนูไหมตัวใหญ่ตัวงามบ่พี่น้อง โอนก็โอนอุ้ยลุยอยู่โอ้ยหนูพุกครับหนูพุกติดโมง เสือโมงไว้4-5หลังถืออีหลีครับพี่น้องโอ้มันมันมัน ฮะวันนี้ก็เราไปหายามเบ็ดก่อนเด้อพี่น้องเลย ได้ปลาเข็งมา10 กว่าโตก็เลยมาเสียบไว้ครับพี่น้องแต่ว่า2-3หลังที่แรกมีถือครับมาเบิ่งจุดนี้ก่อนนะครับพี่น้อง จุดนี้2-3หลังนี่ก็มีถือคือเดียวครับ เหงื่อร้อนหมดบ่คือเงียบซะนะ นี่ครับมองเคยถือปลาข้าวครับปลาข้าวแล้วก็ปลาตองจุดนี้ โอ้เหงื่อยังมีร้อนอยู่นี่ยังดินเราเดียวอยู่นะครับ แต่ว่าหลังนี้สงสัยเหงื่อร้อน มีเห็นติง ร้อนแล้วล่ะครับพี่น้องหลังนี้ เราได้หาเหยื่อมาเสียบใหม่กันนะพอได้ ลุ้นพอได้อยู่ได้กิน หลังนี้ก็เหยื่อร้อนคือเดียวครับเห็นตะคันกองดองนี่นะ ถ้าลุ้นหลังหน้าเด้อครับพี่น้อง ทางลงหกเท่าไดครับพี่น้องเป็นต้นแสงครับ โอ้ต้นแสงสูงท่วมโหมาเลยครับพี่น้อง หลังนี้ก็เงียบครับ มีลงไปแล้วครับเหลียวเห็นแล้วมีถือครับพี่น้อง ยังจุดเดียวครับบานนี้ 3-4 หลังครับ เป็ดเหยื่อปลาเข็ง ถือบ่เนาะพี่น้องมันคือสมอยมันจำมา2จุดละ เบ็ด10กว่าหลังได้ปลาเข็ง10กว่าตัวครับเมื่อวานก็เลยมาลองเบิ่ง อีกนะสนอหามันถือ ทางลงกับคกคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับพอลงได้ เลี้ยวลงไปขึ้นนิ่ง โอ้มีคือเดี๋ยวพี่น้อง เหยื่อร้อนคือเก่าบ่ หรือว่ามีร้อน เหยื่อยังอยู่หรือมาหลังนี่โอ้ยังอยู่ครับพี่น้อง เสื้อเหยื่อปลาเข็งครับ เอาแซ่ไว้นี่ละ ถ้ามันฟุกคือ แล้วมีท่านกู้มันละมันนี่ก็ได้ครับ เบ็ด10กว่าหลังละหาเหยื่อมาเสียบไว้ตัว น้ำกำลังโอยลงห้ามันกิน ตอนน้ำโอยลงครับพี่น้องบางเธอก็ส่งน้ำเฮินมีค่อยกิน หลังทางนี้เป็นอะไรเนาะเนี่ย ทางนี้ก็เหยื่อมีร้อนคือเก่าแล้วครับเนี่ย เลี้ยวไปเข้าเบ็ดยังติงดุยๆ ยังอยู่ครับเหยื่อปลาเข็ง ว้ามีเป็นตาได้อยู่ได้กินเถอะละพี่น้อง เพราะว่าเห็นปลาตองมันบ้อนใหญ่ไหมครับพี่น้องอยู่เซิงนี่ล่ะ บึ้มแต่ละเธอเนี่ยไม่ธรรมดาโอ้โหหลังนี้คันเบ็ดคือต่ำแท้ นี่ไหมพี่น้อง เบิ่งซอยเดียวเด้อนี่ ว่าแม่นแม่นแล้วได้นี่ครับ คันเบ็ดต่ำครับพี่น้องนี่ ตองกายตองกาย โอ้แม่นแล้วพี่น้องแม่นแล้ว ปลาตองกายครับ อย่าดิ้นแห้งเด้อ เบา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  อู้ โอ้ โอ้ มีมันตัวน้อยตัวนี้พี่น้อง เฮ้ย เห็นบ่ครับนี่ พ่อน้อยก็ตื่นเต้นครับพี่น้อง โอ้ยดีเจอเด้ นี่ครับปลาตองครับ ลากขึ้นขี้ดินทรายเลยโอ้ย โอ้โตโอ้โต เอ้ย เดี๋ยวเราไปล้างขี้ดินทรายเอาครับพี่น้องเบิ่งทางเทิงพุ่นละครับไก่น้ำก่อน เอ้ย เลยยังงามเอาก็ดอตัวปลาตองไหมครับ ปำลมเนี่ย เห็นมันบอน อยู่ซึ่ง นี่แหละครับมันซึ่งปลายไม้อยู่คาล้มนี่ นี่แหละครับ มันบอนอยู่จุดนี้แหละ พ่อน้อยก็เลยมาเซอร์ไว้ 4-5 หลังสายๆนี่แหละ แต่ก็ยามมาแล้วล่ะครับอัน2หลัง พอดีมาเจอหลังที่3ครับยังอีก2หลังครับ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องนี่ เอาขึ้นไว้ทางโคกแล้วล่ะ หลังนี้คือละเป็นร้อน แต่ว่าหลังนี้เสือจมจักหน่อยครับว่าห้ามันกินแบบจมๆก็เลยเสือแบบต่ำๆกันน่าสนะ เบิ่งกันเงยยังบ่ นี่ครับเหยื่อปลาเข็งน้อยครับพี่น้อง ถือปลาตองกายครับมันนี่ โอ้ได้ถึงหนูพุกได้ถึงปลาตองกายครับมันนี่ถือว่าหมานครับ วันนี้ก็ละถือปลาขึ้นถึงโคกแล้วครับ แล้วไปนั่งไปล้างขี้ดินออกจะพุ่นแถวพุ่นละครับเพื่อหน้าพ่อน้อยพุ่นละครับ มีกาลงล่างเดี๋ยวแถวนี้เพราะมีได้ถือถุงมานำครับถุงอยู่หน้ารถครับ นี่แหละครับพี่น้องผลงานมันนี้ถือว่าหมานได้ครับ ได้ถึงหนูครับหนูกับ หนูเทิกตัวบักใหญ่ครับหำบายตะสะนะ ปลาตองกายอีกครับผม แม่บักใหญ่ครับ โอ้ได้การมือนี้หมานครับพี่น้อง เอาวันนี้เราขึ้นไปล่างถึงโคกกันครับถึงเฮือหน้าพุ่นละครับ ตอนนี้อยู่ในโกนลำพะยังครับพี่น้อง ล้างขี้ดินทรายเอาเรียบร้อยได้ครับพี่น้อง โอ้ยตัวปลาไหมครับ ดินทรายมีทันร้อนครับ ได้ถึงปลาถึงหนูครับ นี่ก็หนูพุกใหญ่ตัวนึงครับพี่น้องคุณนะ แล้วก็มาหมานปลาอีกครับพี่น้อง โอ้เกาะรุ่นนี้บ่มีรูดหรอกครับเบ็ดกระดงใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ยตัวปลาไหม ถึงไงถึงโอนครับปลาตองกายครับ เบิ่งสันมันหนากำลืมเนี่ย เฮ้ย ตัวใหญ่ครับตัวนี้ แต่พอน้อยซื้อมาก็ว่าตัวนี้ละใหญ่ ที่ได้มาที่ผ่านมาครับกับปีกายนี่ครับพี่น้องโอ้ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องมานี่ ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมอง